สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bmb family นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ปราจีนบุรีนะคะไปเที่ยวกันเลยครับ เที่ยวดูภูเขาสีใหญ่มาก ถึงแล้วครับ วัดแจ้งปราจีนบุรีครับ นี่ ควาย แม่ปลาตัวใหญ่มาก
วัดใหญ่มาก
แม่ปลาตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่ครับแล้วแม่ยังไม่เห็นเลยแม่ยังไม่ได้ดูปลาเลย
อ่าโบ๊ทใส่รองเท้า
เอาค่ะเข้าไปไหว้พระครับลูก
อืม ทำบุญ
อธิษฐานก่อนนะลูก
ใช่หน่อย
มาใส่เลยลูกนะหยอดหยอดตรงตู้ลูก ดอกไม้ด้วยลูก
อืม
ต่อธูปเทียน
ไม่ใช่อีกด้านหนึ่ง
ดับเดี๋ยวเอาเอาเอาไอ้นี่ก่อนเอาธูปเอาธูปก่อนลูกมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้โบ๊ทมาฝั่งนี้ นี่จุดน้ำมันตะเกียง เอาไปฝั่งนู้น นี่นี่นี่เอาจุ่ม จุ่มก่อนจุ่ม นี่เอาด้านนี้ชึบ อ่ะจับอย่างนี้ ฮึบ รอรอมาให้มันติดก่อนให้มันติดก่อน ไปไหว้กับพ่อ ไปเดินเข้าไปตรงนู้นลูกระวังธูปจี้
เอาออก
นะโมตัสสะก่อนเร็วนั่งเร็วนั่งลง โบ๊ทเดี๋ยวมันโดนมือลูก ไหว้พระ อธิษฐานยัง
โออะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัทธุ สะภะคะวะโต
รอบที่สามเมื่อกี้ท่องสอง
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะ อีกรอบหนึ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะท่องตามแม่อหัง
นะโม อะหัง
วันทามิ
วันทามิ
ทาตุโย
ทาตุโย
อหัง
อะหัง
วันทามิ
วันทามิ
สัพพโส
สัพพโส
อหัง
อะหัง
สุขิโต
สุกิโต
โหมิ
โหมิ
แค่นั้นแหละอ่า ปักธูปไหว้พระ
อันของพ่อ
นี่ของพ่อนี่ นี่นะเราต้องอยู่ใกล้ๆพ่อด้วยใช่ไหมครับ
<laughs> อ้าวกราบพระกราบพระตรงแท่นนะลูกตรงแท่นน่ะ
กราบสามครั้ง
หนึ่ง สอง สาม
ได้ครับ
ให้อาหารปลา
ของพ่อเลย
นักธุรกิจใหญ่ดูกระเป๋า
จะให้ทั้งนี้เหรอ
อุ้ยปลาปลาอะไรพี่บอย
เอาเพียง
ยิงกันใหญ่เลยอะโบ๊ท โบ๊ทยังแกะไม่ได้เลย
เอานี่ ไม่ต้องแกะอย่างนั้นแกะอย่างนี้
<laughs> นี่ได้แล้ว
อืม
จะมองเห็นปลาไหมลูก เห็นว่าหนูเห็นปลาไหมลูกเห็นไหม เห็นใช่ไหมครับ จ้า เห็นปลาป่ะ <laughs>
เออไปโกมาแล้ว
อ๋อ อันนั้นคือปลาไม่ใช่ปลาสวายเหรอ
โอ้ยสวายตัวเบลอเลย
หุยตัวใหญ่มากพี่บอย
ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่มันตัวเบลอเลยบอสดิ
ไหนอ่ะ โอ้
เห็นไหม เห็นไหม ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ปลาสวายอ้าวกิน
โอเค
มันมองไม่เห็นหรอกเอามานี่ เยอะเหยียบตรงนี้เออ
ให้พ่อจับไว้
อ่ะใส่แล้วอยู่
<laughs> เทเลยวะ
เททำไม ไม่ให้สิ
ดูปลา ครับได้ให้อาหารปลาแล้วก็ไหว้พระ ไปเที่ยวกันต่อเลยไหม ไปกันเลย โอ้เข้าป่าเลยอ่ะพ่อ ตอนนี้เรากำลังเข้าไปคาเฟ่นะคะ ตอนนี้เรากำลังเข้าไปที่คาเฟ่ Into the Wild Cafe นะคะปราจีนบุรีค่ะ แนวธรรมชาติสุดๆเลย จอดรถแล้วเรียบร้อยนะคะกำลังจะเข้าไปที่คาเฟ่นะคะ คนมาเยอะมาก รถเยอะมาก คาเฟ่ติดน้ำตกเลยนะคะติดลำธารเลย บรรยากาศดีมาก เข้ามาด้านในนะคะ ซื้อคูปองด้วยแต่แลกเป็นเงินสดแลกเป็นพวกสินค้าพวกอะไรเต็มจำนวนนะคะ มันมันเป็นน้ำตกอ่ะพี่บอย
ถอดรองเท้าออกมามาถอดมา
อ๋อเป็นน้ำตกแล้วก็สร้างเป็น
ถอดแล้วก็ใส่กระเป๋าไว้
เขื่อนเทียมลำธารเทียม
ถอดมา
ว้าว
รองเท้าลองถอดดู
โห มีน้ำตกจริงด้วยมันไม่ใช่มีแค่เขื่อนเทียมพี่บอย บอสดูดิธรรมชาติแค่ไหนผีเสื้อตัวใหญ่มากเลยบอส อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยลงน้ำ <laughs> เฮ้ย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  น้ำลึกปะ ว้าว
ว่าเจ๊ค่ะ
มันเป็นมันเป็นลำธารเทียม
เอาลงสะพานก็ไม่ทำ ฝั่งนี้มันเรื่องไอ้โบ๊ทต้องไปฝั่งนู้นมันตื้นหน่อย เอาใส่รองเท้าดิ โบ๊ทไม่เอา
แหมอยากลงแล้วอยากเล่นน้ำแล้วก็อยากกระโดด <laughs>
ครับ ไม่เอาฟังอ่ะ
กลัวกลัวจะลง
เย็นเบื่อว่า เอาไปไหนอ่ะ โอ้บอลผ่านแล้ว
ได้ที่นั่งแล้วนะคะรออาหาร สั่งอาหารแล้วแม่สั่งพิซซ่าแฮมชีสให้โบ๊ทกับปีกไก่
นี้
ดูดูเด็กสนุกคนเดียวเลยอ๋อ อ๋ออ๋อ <laughs> ไม่ต้องไปแล้วมั้งน้ำตกอ่ะ นี่โบ๊ทโบ๊ท มันคือแมงมุมน้ำ ดูดิว่ายเต็มเลย เนี่ย มันไม่ใช่ยุงอะโบ๊ทมันคือแมงมุมน้ำลูก
โบ๊ทว่ายน้ำยังไง ยกมือพนมมือไหว้
ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
เอื้อ
พี่ก็ถามว่าเล่นเกมตอนไหนจะเล่นเกมไหม
นี่นะคะ เมนูแรก เหลือพิซซ่า สั่งกินนิดๆหน่อยๆน่ากินมาก อร่อยใช่เปล่าอ้ำ อ้ำ กรอบเปาะๆเลยอ่ะ ไม่กินเหรอ กินเองเหรอ อร่อย อืมโบทชอบ <laughs> เป็นไฟกรอบ อือ
ไก่
หาอะไรเล่นกันแล้วพ่อลูก
บอลนั่ง บอลอยู่ตรงนั้นเลย
ดู
ไปกินวิดี้พ่อชนะแน่ๆ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสปิเกอร์เฮ้ยเฮ้ยสปิเกอร์มันนำได้ไงเนี่ย เฮ้ยสปิเกอร์มันชนะได้ไงเนี่ย
มันมาจากน้ำตก
เมนูหนึ่งนะคะก่อนกลับ ก่อนออกจากคาเฟ่พิซซ่าแฮมชีสของโปรดน้องโบ๊ทกับแม่ฮ่าฮ่า นี่พิซซ่าแฮมชีส โอ้โหทุกคนดูชีสยืดๆเลยนะคะ อ๋อ จุ่มชีสหน่อย ชีส dip อร่อย มาแล้วน้องโบ๊ทอืม ชีสยืดเลยอร่อยมาก สวยๆก่อนกลับเร็ว ได้น้ำหนึ่งไหมวันนี้โอ้โบ๊ทเอาชีสอันใหญ่โบ๊ทเอาชีสยาวพันสุด ชีส dip เนี่ยโบ๊ทจิ้มได้ Is yummy?
No.
No. <laughs> No ไม่ต้องกินละ ต่อถามอย่างนั้นก็ no no ไม่ต้องกินละไม่ต้องกินละ ระวังชีสหกคว่ำหน้า อร่อย น่า แป้งบางกรอบ home homemade พิซซ่า homemade โบ๊ทโบ๊ทบอกว่าไงนะ เดี๋ยวถ้าเกิดไปน้ำตกอีก
ขโมยมันก็เจอยุงทองด้วย
เฮ้ยใช่เหรอยุงล่างทองเหรอ
โบ๊ทเมื่อเมื่อกี้บอกว่าไงนะถ้าเกิดไปน้ำตกอีกโบ๊ทจะว่าไงนะ
พ่อ
พ่อกับแม่ลงน้ำเลย
บัวเล่นแล้วพ่อแม่ เล่นเลยบัวไม่เล่นแล้ว
ทุกคนดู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 วินาทีนี้ไว้นะ อะไรนะครับลูก
ไม่เปียกคนเดียวเดี๋ยวพ่อแม่โดนแน่
แหมกลับยังกลับยังกลับยังโอ้โหพิซซ่าถึงกินยันรถอะ ไปไปต่อจุดต่อไปกัน เดินทางเข้าผาหินซ้อนค่ะ เป็นจุดชมวิว ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะโอ้สวยพี่บอย
เอาลงมาก่อนไป
นี่นะคะลงมาตรงผาหินซ้อน จุดชมวิว โอ้โหอารมณ์สุนทรี ไปไปแล้วไปดูชมวิวตรงนั้นรอพ่อ โอ้โห มันมีหมอกบางๆด้วยโบ๊ท
ไม่
นู่นมองออกไปสิ สวยสวย
อ้าว
โหวิวดีมากเลยพี่บอย ระวังตกนะลูก
เฮ้ยมีสัตว์ด้วยวอส
ฮะ
มีสัตว์ด้วยระวังตก
บอ กออะกอรัก บิลัก
บิว
<laughs>
นิวนออูบอ
บิว
โอ้ธรรมชาติมากกำลังเดินทางไปที่เนินพิศวง เลยเนินพิศวงยังอันนี้ที่ไหน
ไหนก็ไม่รู้
อันนี้ที่เป็นวัดที่เป็นพระองค์ใหญ่อ่ะเนี่ยพี่บอย เราจะมาเดินพิศวงค่ะเราเลยมายัน ไหนน่ะพระองค์ใหญ่ชื่อ สถานที่ท่องเที่ยวชื่ออะไรอ่ะ รู้แล้วนะคะเมื่อกี้เพิ่งดูเป็นพระพุทธลาวดีศรีปราจีนนะคะตรงนี้อยู่ใกล้กับน้ำตกไทรทองสรุปแล้วเนินพิศวงเราอยู่ไหน <laughs> ไม่รู้อยู่ตรงไหนอย่าง เดินลงไปที่น้ำตกไทรทองกันนะคะจอดรถเดินลงไปที่น้ำตก ไปดูกันน้ำตกไทรทองสวยไหม ถึงตรงที่น้ำตกนะคะน้ำตกไทรทองกมที่เจ็ด เป็นทางน้ำตกเล็กๆนะคะไม่ได้กว้างมาก ประมาณนี้ค่ะ ให้เขาลงมาก่อน โบ๊ท โบ๊ทครับ เล่นน้ำตกเหรอ เอ้า และและคลิปก่อนหน้านี้บอกว่า <laughs> บอกว่าจะไม่เล่นแล้วให้พ่อกับแม่เล่น
บัวเล่นแล้วพ่อแม่ เล่นเลยบัวไม่เล่นแล้ว บัวไม่เล่นแล้ว
โบ๊ท ไปไหน เล่น ไปแวะน้ำตกสาวน้อยดีกว่าดีไหมครับ
อืมถ่ายรูปไว้ยัง
โอ้ยอยากไปอยากลงอย่างนี้อย่างเดียว
ถ่ายรูปไว้ยังถ่ายรูปไว้
ไปเดี๋ยวเราไปแวะที่มันมีที่นั่งมีของกินหน่อยเพราะว่าพ่อกับแม่ไม่กินข้าวเลยเนาะ อ้าวเดี๋ยวก่อนไหนบอกว่าไม่เล่นเนี่ย <laughs> อ้าวดูคนอยากให้น้ำตกให้พ่อหิ้วแล้วอ่ะ <laughs> กินแรงพ่อ อะไร <laughs> น่าสะใจมากเลยพี่บอย มุ่งหน้าไป เนินพิศวงกันต่อนะคะ นี่ ผู้พิชิตยอดเขาอิโต้ อันนี้คือกลับรถแล้วก็ลงเนินพิศวงเหรอพี่บอย
ขึ้นไปเขาโต้
มันรถขึ้นไม่ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
มันต้องเดินขึ้นไป
โอ้ไม่ไปค่ะเหนื่อยแล้วค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นเนินพิศวง นี่นะคะเนินพิศวง รถจะไหลขึ้นเองใช่ไหมพี่ รถจะไหลขึ้นเองใส่เกียร์ว่าง เฮ้ยไหลขึ้นจริงๆมดนี่ไหลขึ้นเองเหรอ มันจะสนุกถ้าเกิดเราเป็นคนขับใช่ไหม จุดสิ้นสุดอ๋อประมาณนี้ อ๋อ นอกแพลนนะคะกำลังไปรับน้าน้ำฝนมาร่วมทริปวันนี้ด้วยไปเที่ยวที่ที่ไหน น้ำตกอะไร น้ำตกอะไรครับบอส โอ้ย
น้ำตกสาวน้อย
ไปรับสาวน้อยน้ำฝนมาเที่ยวน้ำตกสาวน้อย
ไปเลยมาเลย
ไปไปวิทยาลัยอภัยภูเบศร ชื่ออะไรนะวิทยาลัย การแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศร <laughs> เป็นไรเนี่ยจะเขินอาจจะเจอน้ำฝนแล้วเขินนะเด็กเขินเด็กเขิน แล้วค่ะวิทยาลัยแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรปราจีนบุรีมารับ น้าน้ำฝนของน้องโบ๊ทเดี๋ยวหน้าแล้วเว้ย <laughs> ก็ไปเล่นตกสาวน้อยกับโบแล้ว มารับแล้วนะคะคนร่วมทริปอีกหนึ่งคนนะน้ำฝนโอ้ยดูความดีใจนะคะเขินได้ได้ได้
แม่ปลาหวานไม่ได้กินเลย
นะคะบริเวณพื้นที่น้ำตก น้ำตกสาวน้อยตรงนี้จะเป็นแก่งคลองช้างคานนะคะเราจะเดินขึ้นไปตรงน้ำตกสาวน้อยแถบโน้นกัน นี่อยู่ตรงน้ำตกสาวน้อยแล้วนะคะหาจนเจอเมื่อกี้ไปอยู่อะไรนะแก่งคลองช้างคานตรงนี้คือน้ำตกสาวน้อยนะคะเรานั่งกันอยู่บริเวณนี้เลย อ๋อ ริมน้ำตกนะคะ น้ำลึกอยู่เหมือนกัน น้ำลึกต้องใส่ชูชีพลง ไปหาโบ๊ท หาโบ๊ทกับพ่อขึ้นไปทางนู้นแล้ว ลงมาแล้วเมื่อกี้จะเดินไปหาโบ๊ท สนุกไหมลูก สนุกไหม ลงน้ำอีกรอบนะคะ ไปลงน้ำอีกรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ โบ๊ท ไม่ลงน้ำไม่ลงน้ำลงจนได้รอบที่สองนั่นแน่ ย้อนคลิปไหมย้อนคลิปดูตอนแรกไหมคะโบ๊ท
วงไม่เล่นแหละ วงไม่เล่นแหละ
จับแล้ว สาม เออ